ตั้งสี่เดือน
เจ็ดสิบเอ็ดไร่ ที่ดินไทยที่มีโฉนดเป็นหลักฐาน เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ นี่คือพื้นที่บ้านหนองจานหนองย่าแก้วที่ถูกศัตรูรุกล้ำ เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ที่ไม่ใช่แค่ดินแดนตามเส้นเขตแดน แต่มันมีโฉนดเป็นหลักฐานชัดเจนว่าเป็นของไทย นายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจล้นฟ้าที่คุมกองทัพ แต่ทำไมการทวงคืนแผ่นดินในเขตอธิปไตยของตัวเองถึงต้องติดขัด ยุ่งยาก ต้องรอประชุม ต้องรอคำสั่ง เหมือนต้องขออนุญาตจากไอ้เขมรที่มาปล้นเราไป ถ้าเรื่องง่ายๆแค่นี้ท่านยังไม่กล้าสั่งการเด็ดขาด ท่านยังลังเล แล้วเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าท่านจะปกป้องอธิปไตยของชาติในสงครามจริงๆได้ทำไมผู้นำของเราถึงอ่อนแอและขลาดเขลากับเขมรขนาดนี้ คำพูดเอาใจประชาชนว่าใครรุกต้องออกไป มันเป็นแค่ลมปากหลอกเด็ก การไม่สามารถยึดคืนแผ่นดินที่เป็นของประเทศอย่างเด็ดขาดและรวดเร็ว มันชี้ให้เห็นว่ามีเงาบางอย่างคอยขัดขวาง ข่าวลือเรื่องสสชื่อย่อชอช้างสองคนที่รับเงินฮุนเซนมาซื้อเสียงนั้น เป็นเรื่องจริงหรือไม่ และขี้ข้าเขมรที่รับเงินสกปรกมาขายชาติ มันมีแค่สองคนเท่านั้นหรือ หรือว่ามันมีมากกว่านั้น หรือยิ่งใหญ่กว่านั้น ถ้าไม่ใช่และไม่มีทั้งหมดเป็นเพียงข่าวลือ ทำไมมีคนไทยบางส่วนคอยขัดขวาง ทำไมนายกถึงไม่เด็ดขาดเหมือนตอนประกาศต่อหน้าประชาชน พูดเพื่อเรียกเสียงปรบมือ ใครๆก็ทำได้ แต่ถ้าอยากพูดในฐานะนายกของคนไทยไปนานๆ ท่านพูดแล้วต้องทำ และช่างน่าสะพรึงถ้าหากฮุนเซนโยนเงินเปลี่ยนจากซื้อตัวสอสอเฉพาะชื่อย่อชอช้าง เป็นซื้อทั้งหมดตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮุก ประเทศไทยจะอยู่อย่างไร น่ากลัวและน่าสมเพชประเทศไทย อีกประการหนึ่งคือความอับอายระดับโลกและชีวิตคนไทยที่ไร้ค่า สิ่งที่น่าอับอายขายหน้าระดับโลกยิ่งกว่าการเสียที่ดิน เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ คือเรื่องชีวิตของคนไทย ประชาชนไทยกว่า สามพัน ชีวิต ถูกขัง ถูกบังคับเป็นสแกมเมอร์อยู่ในเขมร พวกเขาคือพลเมืองของชาติที่กำลังถูกศัตรูทรมาน โดยที่รัฐบาลไม่รู้สึกเจ็บร้อนสักนิด ในขณะที่เกาหลีใต้ที่ส่งผู้หญิงตัวคนเดียวไปช่วยพลเมืองของเขา หกสิบสี่ คน กลับประเทศได้อย่างง่ายดาย รัฐบาลเกาหลีใต้แสดงให้โลกเห็นว่าชีวิตพลเมืองเขามีค่า และแสดงให้เห็นว่าราคาของเครดิตความยำเกรงที่เขมรมีต่อเกาหลีใต้และไทยนั้นอยู่ในระดับเพชรกับขี้หมากองหนึ่ง รัฐบาลไทย รัฐบาลของเรากลับไม่เคยแม้แต่จะเอ่ยถึงชีวิตคนไทย สามพัน คน ปล่อยให้พวกเขาถูกทิ้งให้ตายทั้งเป็นและตายไปแล้วเป็น ร้อยๆในประเทศศัตรู ได้โปรดเถิดท่าน นี่คือเสียงจากประชาชนที่รอคอยความหวังจากนายกของพวกเขา ไม่ว่าท่านจะชื่ออะไร มาจากไหน มาเพื่ออะไร ในส่วนที่ท่านจะหาเศษหาเลย เชิญท่านตามสบายเถิด แต่เมื่อท่านมาแล้วก็ขอให้คนไทยได้ภาคภูมิและอุ่นใจบ้าง ในเรื่องอธิปไตยและการมีอยู่ของประชาชนคนไทย หรือท่านพอใจแล้วว่าครั้งหนึ่งท่านเคยเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ตั้งสี่เดือน